สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะ เราก็มากินข้าวเช้ากันวันนี้นะ ก็มีนี่ค่ะ แกงสับปะรดฝีมือคุณแม่นะคะ แล้วก็ ยำกุ้งหวาน แล้วก็มีน้ำพริกเผา ปลาทูทอดค่ะแกะแล้ว แล้วก็มีน้ำ มีผักกาดดองค่ะ นี่ เราก็จะมาชิมแกงสับปะรดก่อนนะคะนี่ อร่อยมากค่ะฝีมือคุณแม่อร่อยสุด นี่ก็จะเป็นยำกุ้งหวานนะคะนี่ น้ำพริกเผาต้องกินจิ้มกับ ผักกาดดองไง อร่อยมากค่ะ เช้าๆนี้ต้องเติมคอลลาเจนให้ผิวด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ นี่คอลลาเจนค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนทานข้าวกันด้วยนะคะ ตอนเช้ามื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญนะคะ โอเคค่ะ แม่ก็ลาไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนวันนี้มีความสุขค่ะ บ๊ายบาย